สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 15 ธันวา โอ้ วันที่ 16 ค่ะ มื้อนี้เลขออกค่ะ จักมันไผสิโชคดีเนาะ มื้อแลงสิเป็นเศรษฐีเนาะ จักไผสิดวงดีมื้อแลง อันนี้เป่งน้ำใส่ค่ะ เป่งน้ำใส่อัน หยัง ใส่ไม้ ทาแล้วเป่งน้ำใส่ เพราะว่าบ่ให้มันเหี่ยว จักตอกง่ายแม่นบ่ อันนี้คือช่างสานเปเลยค่ะ เพิ่นสานเปกับสานขา มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นตอนที่เพิ่นสานทีแรกเลย สานเปนะ ในคลิปก็มีหลายคลิปอยู่ค่ะ ถ้าติดตามช่องสาวบ้านดอนก็สิเห็นนะคะ ช่องอันที่ว่าเอ็ดเปนะคะ
เอาไปส่งเลยเด้ วานนี่
เอาไปส่งเลยติ
เอาไปส่ง
ที่จริงนะมีคนอยากเบิ่งตอนเริ่มแรกเลย ตอนขั้นตอนสานทีแรกนะ สานเป มีคลิปหลายคลิปนะคะ ที่สาวบ้านดอนถ่ายลงนะคะ ลงช่องมารวยดอทคอมเนี่ยก็ช่องสาวบ้านดอนเองนะ ก็มีถ่ายควายแล้วก็ถ่ายอันเอ็ดเปเนาะ ทำเปแล้วก็สานขา ขาไม้นะคะ ขาไม้แล้วก็เปไม้ค่ะ อันนี้เพิ่นก็กำลังอันจักตอก เพิ่นจะสาน สานกะหยังหึ เอิ้นหยังหึ กะต่าน้อยบ่ฮะ เอิ้นหยัง เอิ้นแบบนี้
กุมารน้อย
ตะกร้าน้อย เพิ่นสิสานตะกร้าน้อยให้ ผู้นั้นก็เหลาไม้ดาว ผู้นั้นก็ได้ผู้ได้ดาว บ้านดอนน่ะมีแต่ดาวนะคะ บ้านดอนนี่มีหลายอย่างอยู่ ตลาดนัดโคกระบือ มีแห่ดาววันคริสต์มาส แล้วก็นาปรัง มีนาปัง แล้วก็นาปี สวนแตงโมค่ะ ทรงสิบ่มีเนาะปีนี้ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นย้ายไปปลูกหม่องอื่น ถ้าปลูกอยู่ที่เดิมนะ มันจะอั๊ว มันจะบ่งาม มันจะบ่เป็นหมาก เพิ่นว่า เพิ่นจะย้ายไปเรื่อยๆเด้ สวนแตงโมน่ะย้ายไปเรื่อยๆเลยเพิ่นว่า ปีกายนี่ค่ะ เพิ่นมาปลูกอยู่แถวดอนทอยน่ะ โอ้ย สวนแตงโมหั่นได้เป็นพันรถ คนเที่ยวจนทางเป็นฮ่อมเลย
เพิ่นบ่มาปลูกเนาะปีนี้
เพิ่นบ่มาปลูก เพิ่นว่าเพิ่นสิย้ายไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าปลูกหม่องเก่านะมันจะบ่งาม
บ้านกระทาด โคกบ้านกระทาด เดี๋ยวนี้ค่ะ
บ่
เออ โคกบ้านกระทาด
โอ้ โคกบ้านกระทาดที่เพิ่นปลูกฮะ
เพิ่นปลูกคือปลูกแล้วบ่อนเก่าที่มา
เพิ่นบ่ได้ปลูกของเก่าเด้
บ่ได้ปลูกของเก่า ปลูกใหม่เรื่อยๆ ซั่นเพิ่นว่าฮะ
เป็นเสี้ยนดินบักโม
บ่ มันจะบ่เป็นเสี้ยนดินว่าติ โอ้ นี่คือเหลาตอก เหลาไม้ เหลาไม้ เหลาตอก อันนี้คือ คือเหลามือ บ่ได้เหลาอัน เหลาเครื่อง เหลามืออันนี้ ใช้มือล้วนๆ ฝีมือล้วนๆ สองมือล้วนๆ สานเปก็แม่น สานขาก็แม่นนี่ ยังมีผู้เดียวอยู่สานเปในบ้านนี่นะ แต่ก่อนก็ตู้อันเนาะ ตู้จานน่ะเนาะ ตู้จานละเอ็ดแต่ก่อน
ของเราแห่งงาม
แห่งงามติ อันนี้ดาว มัดดาว แต่ยังบ่ติดโครงดาว อันนี้คือโครงดาว เอาดาวเทิงฟ้ามาเป็นดาวอยู่บ้านดอน เอาลงมาอยู่บ้านดอน <laughs> ดาว
เสิร์ลงมาอยู่
เสิร์ลงมาอยู่บ้านดอน ดาวก็ดี มาอยู่ดินน่ะ มาอยู่ แต่ก่อนอยู่เทิงฟ้า แล้วมาอยู่ดิน เสิร์จากเทิงฟ้ามาอยู่บ้านดอนละ เหลาไม้ดาว เพิ่นเอาไปแขวนอัน แขวนวัดบ่หรือแขวนเฮือน
จัก ยังบ่ได้เอาลงไปได้กลุ่มเฮาหั่น
บ่ ยังบ่ลง ยังบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นให้เอาลงไปกลุ่มละห้า กลุ่ม ฮะ
ครบแล้ว เขาเอ็ดครบแล้ว
ครบแล้ว
ครบคืนนี่
ครบแล้ว
ครบแล้ว ครบอยู่ในเป้เมื่อผู้ใหม่มาผาเอาไป
เออ โอ้ ครบอยู่หั่น ผู้ใหม่มาเอาไปก็คือเก่าติ
บ่ได้มือครบจักเทื่อ พอแล้วบัดนี้ สิเอาลงไปแล้วบัดนี้ฮะ
จะเอาลงไปแล้วบัดนี้
เออ มื้อแลงนี่เอาลงไป เขาเอ็ดแล้วคืนนี้ เขาสามคืนนี้
อันนี้จะเอ็ดอัน เอ็ดหยังชื่อมัน จะคือเปนอนเนี่ยเนาะ เอ็ดเปนอนน้อยนี่แหละเนาะ เปนอนน้อย เปยวนเนี่ย จะคือเปน้อยเลย แต่เปไม้ เปไม้ เปนอน เอาไปส่งได้บ่ขาฮะ โอ้ เปฮะ
ไป
เปเอาไปส่งละเป บ่หามื้อใดก็ มื้อใดว่างๆ พุ้นนะคะ จั่งสิมาถ่ายให้เบิ่งนะคะ ถ้าอยากเบิ่งตอนขั้นตอนแรกก็ดี แต่คลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนะคะ คลิป 1 คลิป 2 คลิป 3 สานเปไม้ไผ่นะคะ
เออ
มีอยู่ค่ะ ในคลิปของอันสาวบ้านดอนกับอันมารวยดอทคอมนะคะ วิธีสานเปค่ะ สานเปด้วยไม้ไผ่ค่ะ
สูง 9 เมตร ทางใหญ่หันหลุม
เอ็ดแบบอัน แบบเซอร์ไพรส์วันคริสต์มาสบ่ เอ็ดแบบบ่คือหมู่นะ แบบแปลกๆ แบบบ่คือหมู่
เอ็ดแต่คือกันหลาย
อย่าคือกันหลายติ
เอ็ดแปลกกันนี่
เอาจักเส้นค่ะจังพอนี่
ฮะ
เอาจักเส้นจังพอนี่
อันนี้
เออ
บ่หลายแล้ว อันนี้น้อยๆ
บ่หลายแม่นบ่ น้อยๆ เส้นก็พอเลยติ คันเส้นยาวหั่นเนาะ อันขัดทางเทิงแล้วก็ใส่ทางใต้ อันนี้เพิ่นสิสานขา
ถอนกกมันอัน
สานขาเนาะ อันนี้ สานเปแล้วไปส่งแล้ว บัดนี้สิสานขาบาดนี้ สานขา สานเป สานเป แล้วก็สานขา
ขานี่สามหลังพุ้นน่ะ เขาสั่ง
สามหลังผู้ขานะ
เออ เขาสั่ง
เขาจะเอาไปลงสระบ่คะ
ลงห้วย
ลงห้วย โอ้
เอาไปให้ลาวสี่อัน เราได้อีกสาม
ขานะ โอ้
ขาน้อยเป้
ขาน้อย พอดีอันใส่พอดีอันยามเนาะ
ดึงสองผัวเมีย
พอดีดึงสองคน
ดึงสองผัวเมีย
พอดีดึงสองคนขา
ผู้เดียวมันน้อยกว่า
สานขาหาติ เออ ยามขาหา ขาเขาลอย ดึงเอาพลาดบ่เลยนะ พลาดเหาะ พลาดตะพัง พลาดตะพังห้วย <laughs> ว่าหยังก็อันที่ว่าหยัง ไปหยังก็ ไปล่องกุ้งบ่ ที่ว่าอันมันหยังของขาค่ะ
ล่องแยง
ล่องแยงอะ
สิ้นตก
ล่องกุ้งบ่
เออ สิ้นผ้ามงสกุล
ไปล่องกุ้ง
แถวค่ะ ล่องกุ้ง
เออ
สายน้องเบนหั่นน่ะ อยู่น้องเบน
เออ นุ่งโส่งขายาวอยู่ นุ่งโส่งขายาวล่ะ สิ้นโลมทางนอก
สิ้นโลมบ่คัดแต๋ว
สิ้นโลมบ่คัดแต๋วบัดนี้
เออ
เอากระดุง เอากระดุง กระดุงบ่หรือแยงล่ะ
อยู่กระดุง กระดุง ล่อง
กระดุง
นี่แหละ
กระดุงล่องกุ้ง
เออ
ล่องไปเต็กเลย สิ้นของแข็ง ว่ามองของ ว่าของมอง
คนมาใส่มองบ่กู้เอาเนาะ มอง
มอง ว่ามองขาดติ
บ่ออก เป๊ะไปใส่ก็บ่ออก ย่อขาขึ้นเบิ่งมันแม่นสิ้นเจ้าของ
สิ้นเจ้าของของขาติ
หนูยังบ่ตาย
เออ
หนูเขียวมันยังบ่ตาย
นุ่งโส่งอยู่ดอก อาสิ้นโลมอะติ ไปล่องกระดุงมัน ล่องกุ้งมันก็หลุดลง หลุดลงเลยเนาะ เออ นุ่งสิ้นใส่ ย่างไปย่างไปแล้วหลุดลงไปหลุดลงไป <laughs> ว่ามองของขาว่าติ โอ้ย เนาะ
กระดุงกุ้งเพิ่นได้
กุ้งหั่นติ
สุกก็บ่อยากไปกระดุง
กุ้งก็ดิ
กุ้งหั่นนะ เออ
มันหลาย
ตุ้ยๆ ย่อขึ้นจนย่อบ่อยากขึ้น
โอ้
กินมะปลา ไปกินกุ้ง
กินกุ้ง
ติ กุ้งก็ขนาดเลย กุ้งก็ดิ
แม่ แม่นอัน
ตำส้มมันมะขามมะกอกเลย
ส้มมะกอก ปลาจ้ำแจ่ว เอากับหมากเผ็ด เป็นตาแซ่บนะ เว้าแล้วก็น้ำลายไหล
เออ
จ้ำแจ่วมะกอกนะ กุ้งเต้นนะ
แจ่วมะกอก
ไปกินเยอะจะแม่นคักเนาะ
เอามาใหม่ๆ ลองขึ้นมาใหม่ๆ แล้วก็มาสะใส่อันกระดุ้งเลย
เออ
ปูกระดุ้งออก
ป่า เต้นดองแดงดองแดงเลยติ
เต็งไปก็อีบุญเห็นลองเนาะ
เพราะบ่ได้มีซาเบาคือคู่มื้อนี้ได้
กุ้งสดๆ ผัดอัน
งาม
บ่ได้เป็นมีซาเบานะ เออ เออ
แหน่เลย
เออ
ก็หมากจับเลย
อันเต้นโคบๆ แม่นบ่
เออ
เต้นโคบๆ เลยกุ้งฮะ
เป็น ย่อไปเฮาสิเต้น มันเฮาลองไปย่างไปสิเต้น
เออ
นั่นน่ะ
หลายขนาดแม่นบ่
เออ
ย่อขึ้นเป็นพวก
ย่อเป็นพวกโต
เออ
โคใส่ขมองเหรอ ห่วย 4-5 บาทถึงเคิ่งขมอง
ว่า 4-5 บาทเคิ่งขมอง
อีบุญน่ะไปเมือ มื้ออื่นจังห่อข้าวมากิน
เออ
ก็อีบุญตัวมาห่อข้าวไปปั้นให้ เออ ปั้นนี่แหละ ก็ผักกระโดนเก็บ
ก็พากันเก็บผักกระโดนมากลับเลยติ
ขึ้นมาแล้วก็มานั่งกิน
กุ้งเต้นกับยายบุญติ
แซ่บขนาดเลยข้าว มึงก็เอามาหน่อยแต่ก็
เออ
ไว้ กูว่ามึงบ่อยากนำกู กู
เออ
อยาก กูเอาข้าวมาว่ะ ข้าวปั้นเดียวนี่
เออ
มามื้ออื่นเฮาจังห่อ
กิน ข้าวมา กินกับกุ้งเต้นสดๆ ติ
กินกับกุ้งเต้น แซ่บขนาดเลย ได้กินผู้ละคำ
ว่าแล้วกะแจ่วมะกอกอะ น้ำลายไหลพุ้นแล้วเนี่ย
เออ แจ่วมะกอกเลย ตำแจ่วมะกอก
ตำแจ่วมะกอกกับกุ้งเต้น
ได้ห่างเลย คำไปลองกุ้งที่บุญย่างข้ามมาเลย ได้เขาไปลองกุ้งมากินแลง
เออ
ลองใส่หนองนาแซงว่าซั่น
หนองนาแซงติ
กระดุ้งกระ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเฮ้อผักตบยังมีอยู่บ่
จักยังอยู่เด้อ
ผักตบ
ย่าง ย่างได้สมัยนั้น
ย่างไปติ บ่ได้ขี่รถคือคู่มื้อนี้เด้
สิมีรถใส่
ย่างได้คู่มื้อ
คู่มื้อนี้
คู่มื้อนี้ย่าง บ่ได้ย่างแล้ว ลงจากรถ ลงจากเฮือนก็ไปขึ้นรถรถ
อีเป้นี่แหละแล่นนำคน คนหันย่างไปดงกับคนย่างไปหนองลมฮอดเฮือนพร้อมกัน
เร็วขนาดที่ คนมาแต่ดงกับคนมาแต่ที่
แม่ลูกกับแม่มันเร็วคือหยัง
เป้แล่นนำก้นอีเป้จนกระดุ้งอันจนกุ้งขวด
ซ้ำบักออดนี่ซ้ำบัก
หัวเข่าตำกระมอง กระมองขวม แล่นหัวเข่าตำกระมอง กระมองภาษายาว พายอันกระดุ้งกับอันกับกระตา ย่างเร็วหนาที่จะแล่นติ
คือบ่ไกลได้ ย่างเนาะเฮ้ย บ่ไกล
บ่ไกล
เออ หนองบัวลมมานี่บ่ไกล บ่เดียวนี่ฮอด
บัดนี้จักตอกได้จักมื้อนี่จังสิอันนั้น จักตอกจักมื้อจังสิได้สาน
ว่าก็จักมื้อ
ติ ได้สานมื้อนี้บ่
จัก อันนี้ก็เที่ยงแล้ว มื้อนี้ก็ใส่ตัวนั้นมื้อแลง
โอ้
มื้อแลงก็แล้วสองอัน
อันนั้นแช่ไว้บ่ให้มันเหี่ยว มันจังจักง่ายติ
จักง่าย
โอ้ ใส่น้ำไว้บ่ให้มันเหี่ยว มันจักง่าย
ไปปลูกบักโมอยู่อันโนนโลนนี่แหละ
บักโมบักแตงเนี่ยเนาะ บ่ฮะ ปลูกบักโมบักแตงหั้นนะ
ใจนะว่าคนนอนอยู่ พาเดี๋ยวนอนอยู่
บ่หาสานจั่งสิมาเบิ่ง
ผีมาบอกเลย
ตอนจักตอกก็ให้เบิ่งพอส่ำนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะติดตามคลิปต่อไปนะคะ ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วค่ะ ก็ให้สุคนโชคดี สุขภาพแข็งแรง มื้อนี้ก็ให้ผู้ใดผู้หนึ่งก็โชคดีเด้อค่ะ ถืกรางวัลเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ดี ใผสิโชคดีก็ดี ใผสิเป็นเศรษฐีคนใหม่ก็ดี โชคดีปีใหม่นะคะ รักทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า